สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม MickMax ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครอะไร หรือว่ามารีวิว skin ตัวอะไรนะครับ ก็สามารถมารับชมในคลิปผมได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนในคลิปนะครับ มาครับ ไปรับชมคลิปผมกันเลยละกันครับ มาครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตำแหน่งแครี่ป่านะฮะ แต่ไม่ได้แครี่เลนนะครับ ผมเป็นแครี่ป่านะครับผม ตัวละครที่ผมใช้ก็คือ Fennik นะฮะกระรอกป่านะ เฮ้ยกระรอกหรือจิ้งจอกวันนี้วะ ต้องเรียกกระรอกหรือจิ้งจอก โอ้ช่างมัน ผมเป็นคิวเลนป่าด้วย โอเค เฮ้ย เวทเลยเหรอ เย็นเรื่อง อย่าเพิ่งได้ไหม โหเรียบร้อยเผื่อโดน โดน
I've got a need for speed.
โอ้โห เรียบร้อย ดาบเลี้ยว
Has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ สวยฟเรียนสวย ไปฮะ ต้องไปฟาร์มบูแล้ว เอ้ย ก็เล็กไปนู่นแล้ว ไม่ต้องทำไมด้วยละมั้ง โอเคฮะ เอาเอาอ้าวห้าวมันไม่มี skill แล้วนะ มันเข้ามาแล้วเนี่ย สวย เข้ามี skill เข้าแต่ไม่มี skill ออกก็อย่างเงี้ยแน่ เฮ้ยตีมังกรเพื่อน เป็นป่าต้องเก็บมังกร เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโจร เดี๋ยวเพื่อนโจร เดี๋ยวเพื่อนจนพอดี พูดไว้พูดไว้ก่อน เผื่อไว้ เผื่อไว้ ยังห้าทีตีป้อมไม่ได้ฝ่ะ ยังไม่เจอคิวเลยเนี่ย หน้าเวียดว่ะ คนไม่เอา มันไม่เอาว่ะ เอาไปนู้นคิวเลนตอนนี้มึงวิ่งไปนู่น อะไรของเขาวะ โอเค เงินเรานำนิดเดียว เราฟาร์มก่อนก็ได้ไม่มีอะไรก็ ได้ เอาเหรอ เอาเหรอ เอาดิ เอาดิ กลัวซะที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะ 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 เออ กลัวที่ไหนอะ ไม่กลัวหรอก เลือดน้อยขนาดนั้นใครจะกลัว เฮ้ย ได้ป้อมมาวะ โอ้โห แวนมาอีกจะลืนละ เออ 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 รอฉันด้วย โอ้โห ฟาร์มไป แวนจะมานี่ เอาไหมโห เราเลี้ยวอยู่ อยู่เยอะเนี่ยกลางเนี่ย คิวกอดไม่ได้ตีก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก คิวกอดไม่ได้ตีก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ถ้าไม่ให้ตีอ่ะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่เวลาแต่ตัวก็ ก็ทำอะไรไม่ได้ คิวกรอด โอ้โห จะเวทซะหน่อยไม่มีเลย เดี๋ยวเก็บสมัยไปตีมังกรดีกว่า เพื่อนเพื่อนมังกรกัน บอก เดี๋ยวไปเคลียร์บอลก่อนก็ได้ เดี๋ยวไอ้ไหลมันจะไหลเข้าบ่อเข้าป้อมเรา อ้าวไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดนะ หลบหลบซ้ายหลบหลบหลบ เอาเหรอ เจ้าเหรอโหลแวน โอ้โหแม่งคิวเลนอยู่จะเอามังกรซะหน่อย ถอยดีกว่า โดนไหมน่ะ จะเดินแล้วเพื่อน คิวเลนต้องมานี่ โอเค ไปแล้วเพื่อนเราไหลไปดูแล้ว หาเงินให้เพื่อนเลยละกัน เฮ้ยเฮ้ยกลาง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 
Ally has been defeated.
คิวเลนต้องดักอยู่แถวนี้เนี่ย ฮัลโหลคิวเลน เงินเราหกพันโอเค ได้อยู่ โอ้โหแทบตาย โอ้ยโอ้ยเสียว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 เล่นต่อ เล่นต่อ ทันดูเลือดหรือเปล่า ทันดูเลือดหรือเปล่า คิวกอด ตัด ตัดหมดอะ เอาให้จนอะ บอกเลย อย่าให้ไอ้ ไอ้แครี่เราตีกลางแล้วกัน เราผมตีบน โอเค
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอยดีกว่า ไม่เอา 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 โอเค โอเค ตีมังกรต่อ หาเงินเป็นตัวเป็นเกลียวบอกเลย หาเงินตัวเป็นเกลียว ป่าเขาไหนเงินห้าพันสองเราแปดพันแล้วฮะ เฮ้ย โอเค อะไรอะไรจะไม่ได้ตี ไม่ตีฟรีหรอก ไม่ตีฟรีหรอกบอกเลย อุ้ย ไม่ตีฟรีหรอกบอกเลย ปลาไหลไม่ตีก็ไม่เก่งหรอก ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ มานี่ไหม แครี่มานี่ตีดาร์กไหมสวย เอาแครี่เอาแดงก็ได้ เราก็มีมาแล้ว มาแล้วแล้ว ไอ้หลายยุคละ ตีมังกรอยู่ ก็อยากจะไปเอาบนต่อเนี่ย แต่ไม่มีใครตีกลาง บอกเลยเรื่องการตีป้อมอะเราเก่งอยู่แล้ว
Okay.
เฮ้ยมันตีมังกรแตกเลยเหรอวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววนต่อเลยครับ ไม่ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละเยอะเกินเยอะเกิน โอเค คิวเลนจะเอาเหรอคิวเลนจะเอาเหรอ ไอ้เพื่อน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 ผมแม่งอยู่ในป่ากันบานเลย เอาถอยก็ได้เดี๋ยวเอารองเท้าซีซีว่ะ ต้องไปปล่อยมังกรบนว่ะเพื่อนอย่าเพิ่งบวกเลยป่ะ เหมือนจะมีคนไปเนียนบนว่ะคีปมันเลยมา จริงๆอ่ะ อย่าไปกลัวมันคิวเลนเราเงินรวยแล้ว หืม โอเค เหมือนเขาจะรู้นั่นน่ะไอคิวเลนอยู่จริงๆเดี๋ยวคิวเลนไปตีมังกรคิวเลนไปตีมังกร ไม่ได้ตีฟรีๆหรอกบอกเลย จะตีมังกรเราฟรีๆหรอ นายดันล่างไปเลย ไอคิวก่อนนี่ เผลอไม่ได้ตีมังกรตายตลอด อืม โหเกือบไม่ทัน เกือบเซตของไม่ทัน เดี๋ยวไปตีบนแล้วกันขึ้นยากเหลือเกิน จบแล้วมั้งเนี่ย หมดตีจ้า เอามาสามทางเลยเอา <laughs> ฟรีๆเลย วาซาบิแป้งแรปวาซาบิแป้งแรป ไปเลย โอเคครับก็จบกันไปกับคลิป Fennik สายแครี่ป่านะครับก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ